สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ห้องเนี้ยก็ทำไว้สำหรับมาในส่วนของ ห้องอาหาร ค่ะ เรือนเล็กๆที่บอกเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเรือนเล็กนั้นสมัย ก็สำหรับเก็บของ เก็บสัมภาระจะต้องออกแบบบ้านให้เอื้อกับผู้สูงอายุหน่อยนึง ตัวกระไดก็เป็นไม้ เนื้อแข็ง ก็ตัวห้องนอน นี้ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า
อันนี้แถมด้วยไหมครับถามแทนคนดู
อยากได้เขาก็คงให้ค่ะ
ผู้ชม <laughs> ให้ใช่ไหมครับ <laughs>
ใช่
เหมือนกันคือโซฟานี้ก็แถม
ถ้าต้องการก็ให้เลยยังคงสวนเอาไว้ด้วย
โอ้ นี่ถ้าเกิดเราทำสวนหลังบ้านนี่มองจากมุมนี้นี่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับครับพี่หมูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเราอสังหานานากลับมาพบท่านผู้ชมตามเคยนะคะ
นานา นะครับ ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะตั้ม
อยู่เส้นพระราม2ครับวันนี้เรามาเส้นพระราม2
มารีวิวบ้านเดี่ยว
ครับ
2ชั้นใช่ไหมคะ
ครับโครงการชื่ออะไรครับพี่หมู
คิดก่อน
หมู่บ้านงามเจริญ 2
<laughs> หมู่บ้านงามเจริญ2 ค่ะ
โอเค
ตั้งอยู่ในซอยอนามัยงามเจริญนะคะ พระราม2
ครับ
ซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่มากนะคะ เนื่องจากว่าตัวโครงการเนี่ยมีการทำโครงการต่อเนื่อง ก็มีเป็น10โครงการเลย ส่วนโครงการที่เราจะมารีวิวเนี้ยอยู่โครงการ2
ครับ
ค่ะ
location คร่าวๆนี่คือจะเข้ามาทาง
มาได้หลายทางมากเลยค่ะ
ครับ
ถ้ามาจากเส้นพระราม2เนี่ย สามารถเข้าตรงซอยอนามัยงามเจริญ ใกล้กันกับตัว เลยโรงพยาบาลบางมดมาหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ ก็ มีซอยอนามัยงามเจริญก็เลี้ยวมา แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ก็จะถึงโครงการนี้ ส่วนอีกซอยหนึ่งก็เข้าได้ในซอยท่าข้าม ซึ่งข้างหน้าจะเป็นโฮมโปรกับบิ๊กซี อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระราม2
ซึ่งขับรถเข้ามาแค่10กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ
10 นาทีก็ถึงค่ะหรือคนที่มาทางด้านหลังเส้น วงแหวนอุตสาหกรรมแล้วเข้าด้านหลังเลย ก็สามารถเข้ามาได้ก็จะถึงโครงการนี้ก่อนต้นถนน
ครับ
ค่ะ ถนนก็จะสามารถทะลุไปประชาอุทิศไป พุทธบูชา ค่ะ ก็โครงการแล้ว ตั้งอยู่ในสถานที่ที่สามารถเข้าถึงได้หลายเส้นทางมาก
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปคุยต่อข้างในดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ครับครับพี่หมูเรามาพูดถึงตัวบ้านกัน
ค่ะ ก็
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ มีเนื้อที่ รวมทั้งหมด 96.3 ตารางวา
ถือว่าใหญ่มากเลยนะฮะ
ใหญ่มากเลยค่ะ ก็คือเฉพาะตัวบ้านเนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอย153 ตารางเมตรเข้าไปแล้ว
มี2ชั้นมีกี่ห้องนอนนะครับ
มีทั้งหมด 4 ห้องนอน
ครับ
3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวเป็นระบบปิดนะคะ
ครับ
แล้วก็มีลานซักล้างอยู่นอกบ้าน แล้วก็มี ส่วน รับแขกกับห้องรับประทานอาหาร แล้วแถม เรือนเล็กๆหลังบ้านอีกหนึ่งเรือน อันนั้นก็คือทำเป็น เรือนอเนกประสงค์ ถ้าใครมีลูกเล็กเด็กเล็กๆก็สามารถที่จะเอาไปนั่งทำกิจกรรมตรงนั้นได้ ทำการบ้านหรือเรียนหนังสือเรียนพิเศษอันนี้นอกบ้านก็สามารถทำได้
ลองจินตนาการดูนะครับว่าปกติตอนนี้โครงการบ้านเดี่ยวเนี่ยให้ที่ดินแค่50ตารางวาแต่อันเนี้ยมันเท่ากับ2เท่าเลย
ค่ะ 96.3 ใช่ค่ะ
เกือบๆ 2เท่าเลยนะฮะ
แล้วก็ตัวบริเวณรอบบ้านเนี่ยก็ยังมีสวนพื้นที่สวน ค่อนข้างใหญ่เลย สามารถปลูกไม้พืชไม้ผลหรือจะเป็นสวนครัวเล็กๆก็ยังทำได้
ครับ
ค่ะ เราพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในบ้านเลยดีกว่านะคะค่ะ
ได้ ครับผมครับ
อ๋อลืมไปตั้มที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นโรงรถนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ขนาดใหญ่เลยล่ะ สามารถจอดรถใหญ่ๆได้เนี่ย2 คันสบายๆค่ะแล้วก็เป็นโรงรถที่
อืมครับผม
แน่นหนามั่นคงมาก
ใช่ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะบ้านเนี้ยอายุบ้านก็ประมาณ ร่วม10 กว่าปีนะคะ10 กว่าปีปลายๆ
ครับ
แต่ว่าสภาพบ้านทุกอย่างยังโอเคมากเลย แล้วก็ตัวโรงรถเนี่ยเขาลงเข็ม
อืม
มันก็เลยไม่มีรอยทรุดรอยแคร็กให้เราเห็นค่ะ
ใช่ๆครับผมครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ พื้นบ้านก็จะเป็นไม้ปาเก้ ค่ะ แล้วก็ เราจะเห็นพื้นที่ในส่วนนี้เป็นส่วนของ นั่งดูทีวี หรือจะรับแขกตรงนี้นะคะ ก็ ตัวเจ้าของเองชอบงานไม้ ก็จะเห็นลักษณะบ้านข้างล่างเนี่ยก็จะ built-in เป็นงานไม้ค่ะ ก็ เขาเรียกว่าอะไร ผิวของมันเนี่ยก็คือตัวไม้อัดสัก นะคะ แล้วก็ห้องเนี้ยก็ทำไว้สำหรับเผื่อว่าครอบครัวไหนมีท่านผู้สูงอายุใช่ไหมคะ ก็สามารถ นอนข้างล่างนี้ได้ หรือถ้า ไม่มีจะทำเป็นห้อง ทำงานหรือห้องทำการบ้านของลูกๆก็ได้ ค่ะ ห้องนี้ก็ built-in งานไม้ไว้เรียบร้อย ค่ะ จะเห็นว่า เขาใช้โต๊ะใช้อะไรก็เป็น งานไม้หมดเพราะเขาชอบงานไม้ ค่ะ ก็ในส่วนนี้ก็เป็นตัว ชั้นตู้โชว์ ซึ่งมันก็จะแบ่ง part ส่วนที่เป็นตัว ห้อง รับแขกเข้ามาในส่วนของ ห้องทานอาหาร ค่ะ ก็ตรงนี้ยังมีตั่งเล็กๆไว้สำหรับ ลงมาจากข้างบนห้องนอนแล้วนั่งพักตรงนี้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ค่ะ อันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยบอกว่า เขาขาย ก็แถมให้นะคะ คือถ้าท่านผู้ซื้อคนไหนสนใจอะไรเงี้ย คืออยากชอบงานไม้เหมือนเขา เขาก็ยินดีให้ แต่ถ้าไม่ต้องการเขาก็ move ออกให้ ค่ะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านล่าง นะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นห้องครัว ค่ะ เดิมเนี่ยมันก็จะมีตู้ built-in เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวเจ้าของ คือเจ้าของเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านเนี้ยเก็บเอาไว้นานนานเลยแหละ ตอนเด็กๆ ลูกเด็กๆเนี่ยยังเรียนกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ก็ใช้ เป็นบ้านชั่วคราวอย่างนี้ แล้วก็ด้วยว่า ตัวท่านน่ะชอบซื้อบ้านเก็บ ก็ขยับไปอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล บ้านหลังนี้ก็เลยว่างไม่มีใครอยู่ นี้เนี่ยเพื่อให้มันรักษาง่ายเขาก็เลยเอาเชลฟ์อะไรพวกนี้ออก ค่ะ แล้วก็ทาสีใหม่ นี้ก็จะเป็นตัวห้องครัวแบบปิด ถ้าเรา เดินออกไปดูตรงนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรลานซักล้าง ซึ่งมีที่ดินไว้สำหรับให้ปลูกพืชสวนครัวได้ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าอะไรพวกนี้ลงปลูกได้เลย แต่เดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็น ที่ปลูกแปลงผักของเขา ค่ะ แล้วก็ เรือนเล็กๆที่บอกเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเรือนเล็กนั้นสมัยเดิมเนี่ยคือคุณหมอมีลูก2คนใช่ไหมคะ ก็จะใช้อันนั้นเนี่ยทำกิจกรรม ค่ะ แล้วก็ เรามาดูตรงมุมนี้เนี่ยถ้าดูจากข้างในเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนที่รับประทานอาหารใช่ไหมคะ เดิมเนี่ย เขาเคยคิดว่าเขาจะตีทะลุอันนี้ มันก็เลย มีเหมือนเป็นตัวลานกระเบื้องขนาดใหญ่เลย อยู่ ค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นงานต่อเติมเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลงเข็ม เขาก็เลยยกเลิกไม่ได้ใช้ เพราะว่าพอมันไม่ลงเข็มอะดินมันก็จะสไลด์ใช่ไหม พื้นปูนมันก็จะแคลกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็คือตัว ในส่วนข้างนอกที่ต่อเติมนะคะ เฉพาะตัวนั้นที่ไม่ได้ลงเข็ม ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยพามาดูบริเวณรอบนอกหลังจากเราขึ้นไปข้างบนเนาะ ค่ะ อันนี้ในส่วนก่อนขึ้นข้างบนเนี่ยก็จะมี ห้องใต้กระได ค่ะ ก็สำหรับเก็บของ เก็บสัมภาระกระป๋องกระเป๋าเดินทางหรือแม้กระทั่ง หนังสือตำราที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือของอื่นๆ ก็ ห้องกว้างมาจนถึงใต้กระไดนี้ ก็เก็บของได้เยอะเลยอะค่ะ นี้ชั้น2มีราวเหล็ก ก็เดิมเนี่ย คุณแม่ของ ภรรยาคุณหมอเนี่ยก็มาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องออกแบบบ้านให้เอื้อกับผู้สูงอายุหน่อยนึง ตัวกระไดก็เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะคะ งานไม้ทั้งหลัง ค่ะ ข้างบนก็จะมี3ห้องนอน 2ห้องน้ำ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ทางด้านหน้าบ้าน ค่ะ ก็ตัวห้องนอน นี้ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า จริงๆแล้วเนี่ยตู้นี้เป็นตู้ที่ชิดผนังเกือบกึ่ง built-in ค่ะ ทีนี้เขา มูฟทำความสะอาดก็ขยับหัวเตียงใหม่ แล้วในห้องนี้ก็จะมี ห้องเหมือนกับ walk-in closet ก็คือเป็นห้องแต่งตัว มุมนี้ค่ะ มาถึงตรง นี้ก็จะเป็นห้องเสื้อผ้า
อืม
ออกแบบคล้ายๆกึ่งwalk-in closet
อืมเห็นผมสังเกตเห็นมี ที่ซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ
น้องเขาย้าย
อ๋อ
มา
โอเค
เนื่องจากว่า
อันนี้แถมด้วยไหมครับถามแทนคนดู
เขาก็ อยากได้เขาก็คงให้
<laughs> ผู้ชม <laughs> ให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ มี
ก็เดิมๆเลยนะครับ
เครื่องทำน้ำร้อน ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าอ๋อหันมาทางนี้เป็น
ตู้เสื้อผ้า
walk-in closet แทน
ใช่
นะครับ
ห้องใหญ่นะ ไม่เล็ก
ห้องใหญ่มากเลยใช่
ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโถงหน้าห้องนอน
ออกเป็นโถงนะครับ
โถงหน้าห้องนอน ซึ่งจะตั้งโต๊ะตั้งมุมอะไรนั่งหน้าห้องก็ได้
ครับ
นี่เป็นห้องนอน เดิมเนี่ยถูกออกแบบเป็นห้องนอนเนาะแล้วก็
ครับ
เนื่องจากไม่มีใครอยู่แล้ว ก็เลยเอามาตั้งเป็นตัวห้องพัก
อืม เป็นห้องพระแทนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตู้ built-in เพราะเดิมเนี่ยมันเป็นห้องนอนไง
ครับ
มันเป็น built-in
พี่หมูครับบ้านนี้หันหน้าไปทางทิศไหนนะครับ
หันหน้าทางทิศใต้ค่ะลมมาตึม
อ๋อ ครับ
ค่ะลมมาตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งปี
อืม ครับ
จะเย็น ค่ะ อันนี้ห้อง
เป็นห้องนอนที่ 3 ของชั้น2นะฮะ
ที่สาม ใช่ค่ะ อืม
เขาก็เอาโซฟามาตั้งไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันคือโซฟานี้ก็แถม
ถ้าต้องการก็ให้เลยนะจริงๆแล้วทุกห้องอ่ะติดแอร์เนาะแต่ว่า
โอ้
ห้องนี้เนี่ยมีการเคลื่อนย้ายแอร์ออกไป จากตรงนี้เนี่ยเรามองไปข้างนอกเนี่ย
ใช่ผม
เราอยู่ใกล้ถนนมากนะ
แต่ก็ไม่ได้ชิดเกินทำให้มันมีความสงบของตัวบ้านอยู่
ไม่ชิดค่ะ อย่างเงียบอ่ะ
เงียบ
ก็เงียบเสาร์อาทิตย์ก็เงียบอย่างนี้
ครับ
เราดูรอบๆบริเวณ บ้านใกล้เรือนเคียงเราสภาพแวดล้อมดีมากนะ
ดีมากเลยนะโปร่งๆนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้แน่นกันจนหลังคาเกยกันไม่ใช่ก็คือมีความเป็นส่วนตัวมากแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเยอะด้วยเพราะว่ายังคงสวนเอาไว้ด้วย
นี่ถ้าเกิดเราทำสวนหลังบ้านนี่มองจากมุมนี้นี่เห็นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
สวยเลย
สวย ค่ะทีนี้มาดูห้องน้ำของ ชั้นนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็ใหญ่เลยอันนี้ใช้ร่วมกันกับห้องสองห้องสาม
ใช้ร่วมกัน เพราะว่าห้อง Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้ว
มีห้องน้ำในตัว
นะครับ
ค่ะ จริงๆบ้านหลังนี้เนี่ย จะ รีโนเวทใหม่หรือจะออกแบบ ใหม่อ่ะมาง่ายมาก
ใช่
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ เนื่องจากว่ามันมี ระยะห่างระหว่างห้อง มันสามารถที่จะออกแบบมาเป็นมุมอ่านหนังสือมุมนั่งเล่นนอกห้องนอนอะไรอย่างนี้ก็ทำได้
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ในตัวห้องนอนก็ไม่ได้อึดอัดเกินไป
ใช่
ก็สามารถออกแบบขยับมุมเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยได้
ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ย อันดับแรกเลยคือแค่ ทาสีใหม่นิดหน่อยแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยสามารถอยู่ได้เลยหรือสามารถที่จะรีโนเวทใหม่หมด
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นบ้านสมัยใหม่ได้เลย
ใช่ค่ะก็
นะครับ
แน่นอนแหละ ถ้า คนใหม่ย้ายเข้ามา อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของสี
ครับ
รอบตัวบ้านข้างนอกเนาะข้างในนี่ยังใหม่กริบยังใหม่อยู่
ใช่ เพราะโครงสร้างนี่มันยังดีอยู่เลยนะไม่มีรอยร้าวเลย
ไม่มีค่ะไม่มีแล้วก็
ครับ
ในส่วนของพื้นไม้ปาเก้เนี่ย ด้วยอายุบ้านเนาะแล้วก็ไม่มีใครอยู่ มานานปี เราสามารถขัด แล้วก็ลงแรกใหม่
ครับ
บ้านก็วิงแล้วค่ะ ทำไม่เยอะอะบ้านหลังเนี้ย ค่ะ ส่วน ที่พักกระไดก็ทำเป็นตัว กระเบื้อง glass block เพื่อให้แสงมันผ่านเข้าตัวบ้าน บ้านก็จะสว่างไม่มืดกลางวันไม่ต้องเปิดไฟก็ได้
อืม ใช่ ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ บ้านเขาแยกไอตัวแผงไฟอะไรก็ไว้เป็นมุม เรียบร้อย
ครับ
ส่วนไอตัว ตู้โชว์เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นตู้สำหรับเก็บ ของต่าง
ครับ
ๆค่ะ โดยรวมแล้วตั้มคิดว่ายังไงคะ
ผมว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคือไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่ไม่ต้องทำอะไร
สามารถอยู่ได้เลยแล้วก็ต่อไปอนาคตอะถ้าเกิดว่า เรามีเงินเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถที่จะรีโนเวท
ใช่
อนาคตก็ยังได้
ทำนู่นทีละนิดทีละหน่อยได้
เพราะว่าอย่าลืมว่าผมมองว่าบ้านหลังนี้มันมีจุดเด่นตรงที่ว่าหาไม่ได้แล้วบ้านที่มีขนาดเนื้อที่ 90กว่าตารางวา
เนื้อที่ขนาดนี้ เกือบ100 ตารางวาแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
เกือบร้อยเลยนะฮะ ใช่
ราคาอยู่ที่6,500,000 บาท
โอ้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อรองได้เล็กน้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้พระรามสองตั้มก็ทราบเนาะ
ครับ ใช่
ถนนพระรามสองตอนนี้ทางด่วนที่จะเชื่อมระหว่างทางด่วนเดิมเนี่ยเชื่อมลงใต้เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้ว
ใช่ฮะ
นั้นเนี่ยที่ดินราคาขยับแน่นอนแล้วก็ตัว
ครับ
location ของบ้านเองก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากถนน main เท่าไหร่
ใช่ฮะอย่างที่บอก10 กว่านาทีเนี่ยไม่มากนะครับ
มันสะดวกมาก สะดวกมากเลยค่ะ ออกไปก็เซ็นทรัลพระรามสอง
ครับ
ซ้ายมือก็เป็นบิ๊กซี ตอนนี้ปรับปรุงใหม่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ยังมีโฮมโปร
อืม
และยังมี อินเด็กซ์ที่อยู่ตรงซอยอนามัยงามเจริญ ซึ่งใหญ่มากสำหรับ ใครที่ชอบที่จะต้องแต่งบ้านก็สามารถหาซื้อกันใกล้ๆบ้านเนี้ยเข้ามาได้ บ้านนี้ก็จะตกแต่งด้วยผ้าม่านรอบบ้านเหมือนกันนะคะ
เนี่ย อืมครับ
แล้วก็จะบอกตั้มหน่อยหนึ่งว่าถึงแม้ว่าบ้านนี้จะไม่มีใครอยู่นะคะ แต่เจ้าของไม่ได้ทิ้งบ้านนะ ก็ยังเข้ามาดูแลอยู่เรื่อยๆ
ใช่
ผ้าม่านนี่มีการซักกันอยู่ตลอดนะคะ
อืม
ไม่ได้แบบปล่อยให้มันเลอะฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
คือบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่อยู่แต่ถ้าเกิดเจ้าของบ้านหมั่นทยอยเข้ามาเนี่ย จะสังเกตเห็นความแตกต่างเลยว่าบ้านที่ทิ้งร้างเนี่ยมันจะเป็นอีกสภาพหนึ่งเลย
ใช่ค่ะมันจะล้างอ่ะมันดูไม่สดชื่น
ใช่ ใช่ใช่
ส่วนบ้านนี้นี่ก็คือเนื่องจากว่า ด้วยว่าภารกิจที่มันแน่นมากนะคุณหมอไม่ได้มีเวลาเลยเยอะแยะแล้วก็เด็กๆก็เรียนหนังสือ
ครับ
แล้วก็ในส่วนตัวบ้านเนี่ยต้องยอมรับว่ามันใหญ่ พอสมควรนั้นเนี่ยส่วนที่เป็นพื้นดินเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้มีต้นชมพู่ต้นหนึ่งนะคะดกมากแล้วก็ลูก เยอะมากแต่ด้วยว่าไม่มีใครมีเวลาเข้ามาดูแล
อืม
ก็เลยเอาต้นไม้เนี่ยออกให้หมดเพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตแป๊บเดียวก็โต
ส่วนห้องนี้เนี่ยผมมองว่าสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องขึ้นไปชั้นบน
ใช่ค่ะเจตนาเดิมอันนั้นก็คือให้คุณแม่อยู่
นะฮะครับ อืม อืมครับ
ค่ะแล้วก็ข้างล่างมีห้องน้ำอยู่แล้ว
อืมหรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้
ห้องนี้ลงตัวเลยนะนี่แต่ว่าเขาเก็บพื้นที่ไม่ให้มันเปลืองเนื้อที่อะบานประตูเลยเป็นบานสไลด์
นะครับ ใช่ใช่ อืมครับ
ค่ะ
พี่หมูเดี๋ยวเราไปดูรอบบ้าน
บานสไลด์
กัน
ได้ค่ะ
นะครับครับ
จะได้เห็นนะว่ามันใหญ่ ใหญ่มากขนาดไหน ส่วนระเบียงนี้ก็คือ เป็นตัวกระเบื้อง
แค่นี้ก่อน
ตั้มเห็นไหมคะประตูบ้านเนี่ยเป็นไม้สักนะคะ
อืม ครับโอ
บานลูกฟัก้
ครับ
ใช่แล้วก็หนาด้วยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นงานไม้โบราณ
สวยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลานจอดรถนะคะแล้วก็ ตรงนี้เป็น ลานซักล้างอีกหนึ่งจุด
อืม
ค่ะก็จะมีก๊อกต่อไปให้
เนี่ยลมมาเลยพี่หมู
ล้างใช่ค่ะเย็น ดูสิพื้นที่รอบบ้านกว้างเลย นี้แทงสำรองน้ำ
ก็หลังบ้านกว้างมากเลยนะฮะ
จริงๆแล้วกว้างรอบตัวบ้านกว้างเลยอะ
ครับ
ไม่ใช่แค่หลังบ้านอย่างเดียวคือตรงนี้เนี่ยสร้างเรือนน้อยๆได้อีกหลังนึงเลยนะ
และเป็นทางทะลุมาจากครัว
ครัวค่ะ
นะครับ
ดูจากครัวเนี่ยที่เราบอก เพิ่นตอนที่
อืม
เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ลงเข็ม มันก็เลยแคลกเฉพาะตัวที่ต่อเติม
อืม อืมครับ ส่วนอันนี้เป็น
เป็นตัว
ตัว
เรือนเล็กๆสำหรับทำกิจกรรม
อืมครับ
ค่ะเข้ามาดูเลยค่ะก็เนี่ย
อืม
เด็กๆนั่ง ทำงานศิลปะหรือจะเป็นเรือนสำหรับไว้
อืมใช่
ปลูกต้นไม้เก็บอุปกรณ์กระถางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมปรับปรุงผนังนิดหน่อยติดแอร์นะ
ใช่ค่ะเป็นห้องทำงานได้อีกหนึ่งห้อง
คือ ใช่ฮะ แล้วก็ take view สวยๆตรงสวนหลังบ้าน
ใช่
นะครับ
คือจริงๆพื้นที่เนี่ยนะต่อเติมออกมาทำอะไรได้เพียบเลยนะ
ใช่ฮะ
มันมีระยะห่างจากตัวรั้วกำแพงเยอะเลยอะ
คนที่ชอบทำสวนนี่ก็ทำสวนหย่อมตรงนี้โอ้โห
เติมมา ค่ะฟิน
แปลงผัก
แต่เดิมนะเป็นแปลงผักนะ
เนี่ยด้านข้างก็ทำแปลงผักเลย
เนี่ย
นะครับ
เดิมเป็นแปลงผัก ดูพื้นที่
ที่ดินเกือบ100ตารางวานะฮะ
ราคา6 ล้าน
หาไม่ได้แล้ว
5 อยู่พระราม2
ครับ
ออกไปก็เซ็นทรัลพระราม2พอดี
ครับ
ค่ะตั้ม
ครับพี่หมู
เราก็พาดูข้างในทุกซอกทุกมุมแล้ว
ครับผม
พาดูรอบบ้านแล้ว
ส่วนตัวพี่หมูนี่พี่หมูชอบอะไรของบ้านนี้ฮะ
ก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เราชอบ ทั้งหลังอะเพราะว่าบ้านมัน ดูแลจัดมุมง่าย
ครับ
จะตกแต่งอะไรมันก็เราคิดว่ามันน่าจะออกมาเก๋สวยเลยแหละแล้วก็เราชอบสวน
ผมชอบส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะ
ใช่เราชอบสวน
สามารถทำสวนทำผักสวนครัวหรืออะไรพวกนี้
ใช่ค่ะเราชอบสวนมากแล้วก็
นะครับ มันหายากแล้ว
มัน ยังมีอยู่ในบ้านครบเลยแล้วก็ ความเงียบของ รอบๆบ้านเนาะเงียบมาก
ครับ อืม
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแค่ท่านผู้ชมแล้วล่ะค่ะว่าดูแล้วเห็นเป็นยังไงชอบอย่างที่เรานำเสนอไหมหากท่านใดสนใจแล้วก็คิดว่าเอ้ยอยากลองนัดมาดูสถานที่จริงอะไรยังไงก็รีบติดต่อมาเลยนะคะอย่ารอช้าก็ได้ตามที่อยู่ที่เราทิ้งไว้ให้ข้างล่าง
ครับ ข้างล่าง ครับผม
ใช่ค่ะก็ EP นี้ก็ถึงเวลาจากกันไปนะคะก็ขอบพระคุณทุกการรับชมของทุกๆท่านนะคะก็ฝากเช่นเคย
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กด Subscribe ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากับช่องอสังหานานาวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
อสังหานานา ครับผม ครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ